บ้านไม้สองชั้นกลางสวนยางเงียบสงัดมีเพียงเสียงจักจั่นยามค่ำคืน ครูมะลินั่งนิ่งมองเทียนที่จุดไว้หน้ากระจก ภายในห้องมีเพียงกลิ่นเครื่องหอม และภาพสะท้อนใบหน้าซีดเผือดของเธอเอง เธอพึมพำชื่อชายคนหนึ่งซ้ำๆดวงตาแดงก่ำและเปียกชื้นไปด้วยน้ำตา ที่ธนาทำไมถึงทิ้งกันไปแบบนี้ เธอรักเขา รักจนยอมทุกอย่าง แต่ธนากลับไปแต่งงานกับลูกสาวนายตำรวจ ทิ้งเธอไว้กับคำว่า คนไม่คู่ควร มะลิยอมไม่ได้ ความรักที่เธอให้เขาไม่เคยเสแสร้ง ทุกอย่างที่ทำไปก็เพื่อเขา แล้วทำไมเขาถึงเลือกคนอื่น เพื่อนครูเคยเล่าถึงหมอผีคนหนึ่งในหมู่บ้านท้ายป่า แกชื่อยายขวัญ เป็นคนเฒ่าที่ไม่ค่อยสุงสิงกับใคร แต่อยู่โยมานานจนคนในหมู่บ้านลือกันว่าแกใช้ของ ครูมะลิลังเลอยู่หลายวันก่อน จะตัดสินใจเดินเข้าไปหาแกด้วยความสิ้นหวัง บ้านยายขวัญอยู่ลึกในป่า ทางเดินแคบจนมองไม่เห็นทางกลับ มะลิพนมมือแน่นเมื่อเจอหญิงชราในชุดดำนั่งอยู่หน้าหิ้งที่เต็มไปด้วยหัวกะโหลกสัตว์และหุ่นดินเผารูปผู้หญิงเปลือย หนูอยากให้คน